ครับผมเอาใจคนงบหน่อยตลาดร้อยเอ็ดนะครับ ทีมงานหลักบักดีฟาร์มมือนี้เล่นของง่ายเลยอาเนกสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ตัวนี้ท้อง
ท้องครับ ประกันท้องครับ
ครับผมท้องได้จักปีจักเดือน
เอ่อสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่า
ครับมีคลิปมีหยังให้อย่างดีครับเจ้าโค้มโตครับ
อืม
เขาเขาตรวจแล้วครับ หมอตรวจแล้ว
ครับผมราคาห้องเนี่ย
เศร้าสองครับ
เก้าสอง
ครับผม
แม่
ว่าแม่นเศร้าสี่เศร้าหาอย่างเศร้าสอง
สองหมื่นสองพันบาท
ให้ ครับให้ เอฟ ซี ให้ของขวัญ เอฟ ซี ครับผู้อยากได้งัวแม่ม่านแม่ท้อง
อืม ครับผม ทีมงานรักภักดีฟาร์มนะครับ มีร้อยสามสิบห้าบวกแค่นะอาเนาะ
ครับผม
เก้าสองนี่มันเบียดเนี่ยไปแล้วถ้าพี่น้องนี่
ครับผม
ฝ้าวเบิ้งคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะฝ้าวลงให้
เสื่องดีสังครับเสื่องงัวแดงครับ
อืม
ผมโตงัวแดง
ขาบ่ทกบ่ถอนนะอานะ
บอบอครับบอบ่มีตำหนิหยังครับหลุดหลอดดอกก้านทนถอนบ่มีกันมีกับชี้บาทให้ครับกันบ่ท้องกับชี้บาทให้
ครับผม ครับผม นี่รับประกันทีมงานคุณภาพนะครับมือนี้ ตัวใดอีกอาบ่เนี่ย
ครับนี่อันนี้มันสิราคาเดียวกันครับหนึ่งสองสามสี่นี่ตัวละหมื่นสามครับ
อืม แม่มบัดนี่
เนี่ยตัวละหมื่นสามครับ
ตัวที่หนึ่งนะครับ
หนึ่งครับ
จะได้อ่ะซาซาชัดๆสูงอยู่ประมาณร้อยตีไว้ร้อยสามสิบห้าใช่เนาะ
ครับผมครับผม เออร้อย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 สามสิบขึ้นผู้โตครับ
ร้อยสามสิบขึ้นทุกตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งหมื่นสามพัน
ครับผม
ตัวที่สอง
ครับหมื่นสามพันด้วยกัน
หมื่นสามพัน
ครับตัวที่สาม
นะครับตัวที่สอง
ตัวที่สี่
ตัวนี้ก็หมื่นสามพันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
แม่บาทนี่ตัวนี้ก็หมื่นสาม
ครับผมนี่ก็หมื่นสามเหมือนกัน
ตัวนี้ก็หมื่นสามมันมา
ครับผม
สี่ตัว
สี่ตัวครับ
สีแดงๆนี่หมื่นสาม
ครับสีแดงทั้งเบิดกับแม่ท้องนี่ก็สาวสองกับสีแดง
สามคูณสี่สี่หมื่นสองหนึ่งตัวนี้
ครับผมนี่ว่าได้ลูกตัวเดียวครับเนี่ยลูกตัวตัวตัวที่สองในท้องครับผม
อืม ครับตัวนี้สองหมื่นสอง
ครับผมว่าลูกแรก
มีมีแม่นั่นน้ำ
ตอนนั้นหมื่นหนึ่งซื้อ
อืมบัดนี้
หมื่นหนึ่งซื้อๆนี่หมื่นเดียวเรากับตัวนั้นหมื่นหาครับนั่นแยกลูกมันออก
อืม
นะครับหมื่นหา
สี่หมื่นห้า
ครับสนใจจังใดก็โอ้นี่ครับ
คู่นี้ก็เป็นสองหมื่นห้า
ครับผมสองหมื่นห้าคู่นี่ <laughs> คุยครับว่า
ที่ผมสนใจชุดนี้
นี่ครับกับเนี่ยครับชุดเนี่ยครับพี่น้องที่เขาเบิ่งหลายอยู่ดอก
สี่ตัว
แฟนกลับเฮา
สี่ตัวนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องแดงแดงใจหาตัวเลยไป
เออให้ให้เป็นของขวัญเลยนะครับนี่ ครับครับผมตั้งฟาร์มเลยเลยครับนี่
จุดตั้งฟาร์ม
เนี่ยครับแม่ท้องตัวหนึ่งแม่สาวสี่ตัว
สี่
เป็นเป็นเงินเท่าไหร่ครับบวกให้เพิ่นนะ
ห้าหมื่นสองห้าหมื่นสองบวกยี่สิบสองเจ็ดสิบสี่
นั่นแหละครับเป็นว่าหาตัว
ได้งัวหาตัว
ประมาณตัวหนึ่งสาวความเสื่องอีกสี่ตัว
เงินแสนมีทอน
<laughs>
อลังการเลยนะครับ
แต่ตัวดีๆครับแต่ตัวดีๆเนี่ยไทยพี่น้อง
คุณ
เอฟ ซี เอาเบิ่ง
คุณติดมีกำไรเลยสวยๆเลยนะครับ
อาจจะ
จุดนี้
ครับ
โอ้
อันอยากอันอยากบ่เอาเบิดก็ได้เอาคู่หนึ่งเอาจังไหนก็ได้ครับผม
ครับครับคู่หนึ่งอาจจะตกประมาณเช้าหกประทันต่อ
ครับผมบอนต่อครับ
ครับผม
อันนี้ก็บอนต่อครับเนี่ยแม่ท้องเนี่ย
<laughs>
ต่อกันล้มลงได้อีกจังน้อย ครับน้องลูกแรกครับของพันเปอร์เซ็นต์มีคลิปมีอย่างอย่างดีครับ
อีหลามารูปเนี่ย นี่รูปได้อยู่บ่ทางดังใส่พี่น้อง
ครับลูกได้จับได้ครับจกดักบ่ก้นกับบ่จริง
ผมรูปให้แล้ว ผมรูปให้แล้วเด้อ
ไปเฮ็ดเร็ววะ ไปโอ้ยบายสอง
<laughs> บายโลดไว้ให้คิดเงินดอก
ครับ
อันนี้ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
ครับผม
สามสองแปดครับ
ครับผมขอบคุณหลาย ๆครับอา
ครับผมครับผมเขามาเบิ้งเขามาต่อรองครับ
ชุดนี้สวย ๆเลยนะครับ
อันนี้ครับชุดนี้ถือที่สุด